สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พวกเราสมาชิกชมรม To be Number One โรงเรียนวัดหัวลำโพง สำนักงานเขตบางรักค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้ำพุธเป็นประธานชมรมค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูมีดี เป็นรองประธานชมรมค่ะ
สวัสดีค่ะ ชมพู่ค่ะ เป็นเหรัญญิกของชมรมค่ะ
สวัสดีค่ะ ของขวัญค่ะ เป็นเลขานุการของชมรมค่ะ
วันนี้พวกเราจะมาเล่าให้ทุกท่านฟังค่ะ ว่าชมรม To be Number One ของเรียนเราเกิดขึ้นได้อย่างไร ชมรม To be Number One ของเรียนเราเกิดขึ้นจากสถานการณ์ปัญหายาเสพติดที่ส่งผลให้เยาวชนวัยเรียนเข้าไปเกี่ยวข้องมากขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งถือว่าเป็นปัญหาสำคัญและ และเป็นปัญหาระดับชาติ โรงเรียนของเราอยากให้นักเรียนทุกคนมีภูมิคุ้มกันจากยาเสพติดและสารเสพติดทุกชนิดค่ะ
ชมรมของเราจึงได้น้อมนำพระปณิธานของทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี องค์ประธานโครงการ To be Number One มาดำเนินงานภายใต้คำขวัญที่ว่า
เป็นหนึ่งโดยไม่พึ่ง
เป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติด ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จนมาถึงปัจจุบันรวมระยะเวลา สอง ปี และมีสมาชิกตั้งแต่ ป หนึ่ง ถึง ป หก โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ หนึ่ง เพื่อกระตุ้นสร้างแรงบันดาลใจ เพื่อส่งเสริมภูมิคุ้มกันทางด้านจิตใจให้แก่นักเรียนทุกคน สอง เพื่อพัฒนาศักยภาพและคุณภาพของนักเรียนทุกคนให้เป็นคนรุ่นใหม่ที่เชื่อมั่นและมั่นใจในตัวเอง สาม เพื่อส่งเสริมสนับสนุนให้นักเรียนจัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ต่อต้านยาเสพติด สี่ เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนสร้างความเข้าใจและยอมรับกับนักเรียนที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติด โดยให้โอกาสกลับมาเป็นคนดีและใช้ชีวิตอย่างอย่างมีความสุขอยู่ในอยู่ในสังคมค่ะ ห้า เพื่อเผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับการป้องกันและแก้ไขยาเสพติดค่ะ
การดำเนินงานตามโครงการ To be Number One ของโรงเรียนเรา มีครบทั้ง สาม ยุทธศาสตร์ ตามแบบฉบับ สาม ก และ สาม ย
กที่หนึ่ง กรรมการ เรามีกรรมการสองชุดคือ กรรมการกิตติมศักดิ์ และกรรมการชมรม To be Number One พวกเราทำงานโดยการวางแผนร่วมกัน ลงมือทำ สรุปผลงาน เพื่อนำมาปรับปรุงและแก้ไข โดยยึดหลักร่วมด้วยช่วยกัน เพื่อให้สมาชิกทุกคนเป็นคนดีและเก่ง กที่สอง กองทุน เรามีกองทุนที่คอยสนับสนุนการดำเนินงานของชมรม จากงบประมาณของโรงเรียนวัดหัวลำโพงและภาครัฐ คือ สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ สปสช กที่สาม กิจกรรม โรงเรียนเรามีกิจกรรมที่สนุกสนาน พวกเราทุกคนเข้าร่วมเพื่อเป็นภูมิคุ้มกันในใจที่ดี ในการป้องกันตนเองจากภัยอันตรายต่างๆรอบตัว รวมทั้งยาเสพติดตามหลักสามย คือ
ยุทธศาสตร์ที่ หนึ่ง การรณรงค์ปลูกจิตสำนึก และการสร้างกระแสนิยมที่เอื้อต่อการป้องกัน และแก้ไขปัญหายาเสพติด หลังจากที่เรารับสมัครสมาชิก จัดตั้งชมรม จัดกิจกรรมแล้ว เรามีการสร้างกระแสกิจกรรมของทางโรงเรียน ผ่านสื่อโซเชียลต่างๆ ประเภท เฟซบุ๊ก ติ๊กต็อก และไลน์กลุ่มห้องเรียนเป็นต้น เราได้ให้นักเรียนเข้าร่วมประกวดวาดภาพระบายสี ร่วมรณรงค์ภายในชุมชน มีการเดินขบวนพาเหรด และการให้ความรู้จากกิจกรรมต่างๆ ได้แก่
หนึ่ง กิจกรรมหัวลำโพงใส่ใจสุขภาพ เช่น ฮูลาฮูป กระโดดเชือก แอโรบิก และโยคะ สอง กิจกรรมร้องเล่นเต้นรำ เช่น ชมรมนาฏศิลป์และชมรมดนตรี สาม กิจกรรมรำมวยไทย เช่น การสอนไหว้ครูรำมวยไทยและแอโรบิกมวยไทย สี่ กิจกรรมเรียนรู้สู่อาชีพ เช่น การทำขนมทองม้วน วุ้นกะทิ และพวงมาลัยมะกรูด และกิจกรรมสนับสนุนจากหน่วยงานภายนอก เช่น อบรมให้ความรู้เรื่องยาเสพติดจากสถานีตำรวจนครบาลบางรักคูแด อบรมให้ความรู้เรื่องการปฐมพยาบาลจากศูนย์บริการสาธารณสุขที่ ยี่สิบสาม ศรีพระยา อบรมเรื่องการปฐมพยาบาลจากเครื่องกระตุกหัวใจ เอ อี ดี จากโรงพยาบาลเซนต์หลุยส์ อบรมเรื่องความเสี่ยงจากอัคคีภัยจากสถานีดับเพลิงและกู้ภัยบางรักค่ะ
ติดเป็นต้น การอบรมให้ความรู้เรื่องโทษของบุหรี่ไฟฟ้า กิจกรรมเสียงตามสายให้ความรู้เรื่องยาเสพติดค่ะ
ยุทธศาสตร์ที่ สอง การเสริมสร้างภูมิคุ้มกันทางจิตใจให้แก่เยาวชน เรามีการจัดกิจกรรมเด่นๆ ได้แก่การดำเนินงานศูนย์เพื่อนใจ To be number one ตามแนวทาง ปรับทุกข์ สร้างสุข แก้ปัญหา และพัฒนา อี คิว กิจกรรมอบรมให้ความรู้เรื่องยาเสพติด และกิจกรรมเสียงตามสาย กิจกรรมหน้าเสาธง และกิจกรรมสวดมนต์ประจำสัปดาห์ ทำบุญตักบาตรในวันพระใหญ่ กิจกรรมฝึกทักษะอาชีพตามความถนัดและความสนใจ
ยุทธศาสตร์ที่ สาม การสร้างและพัฒนาเพื่อป้องกันและแก้ปัญหายาเสพติดดังนี้ เรามีเครือข่ายในกลุ่มโรงเรียนเครือข่ายที่ หก บางรักสาทรจำนวน เจ็ด โรงเรียน อบรมตามโครงการป้องกันแก้ปัญหาในโรงเรียนและชุมชนร่วมกับศูนย์บริการสาธารณสุขที่ ยี่สิบสาม ศรีพระยา อบรมเรื่องยาเสพติดจากสถานีตำรวจนครบาลบางรักคูแด
ผลการดำเนินงานในรอบ สอง ปีที่ผ่านมาค่ะ จากการจัดกิจกรรมอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้สมาชิกชมรม To be Number One ของโรงเรียน ไม่เกี่ยวข้องกับยาเสพติด และมีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมที่ดี ทั้งในด้านการกล้าคิด กล้าทำ กล้าแสดงออก มีภาวะผู้นำ มีจิตอาสาช่วยเหลือสังคม มีความรับผิดชอบ จัดกิจกรรมใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ บำเพ็ญประโยชน์ช่วยงานในโรงเรียน วัด และชุมชน จนได้รับรางวัลเยาวชนดีเด่นระดับประเทศ แสดงถึงการมีความรับผิดชอบอย่างสูงต่อหน้าที่ ทำให้งานประสบความสำเร็จด้วยดี
ผู้ปกครอง วัด ชุมชน และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เล็งเห็นเล็งเห็นความสำคัญและให้ความร่วมมือ ร่วมเป็นเครือข่ายในการป้องกัน และแก้ไขปัญหายาเสพติดเป็นอย่างดีตลอดมาเลยค่ะ
สมาชิกชมรมมีความพึงพอใจในการดำเนินงานของชมรม มีทักษะชีวิต มีภูมิคุ้มกันที่ดี มีเกราะป้องกันที่เข้มแข็ง ไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด โรงเรียนเป็นสถานปลอดสารเสพติด ชมรมของเราจึงได้ดำเนินงานไปสู่ชุมชนและสังคมอย่างต่อเนื่องค่ะ หลักการ To be number one จรรโลงสมัย ปลูกจิตสำนึก รณรงค์ภูมิ คุ้มกันใจ พัฒนาเครือข่าย ให้เด็กไทย เก่งดีได้ ไม่พึ่งยา เป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติด พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ